สวัสดีครับ
เรื่องงานก่อนเนาะ
โอเคค่ะอ่ะของผมเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับ
มาร่วมงาน Banobagi วันนี้ครับ PROXIE เลยครับ
ได้ครับ จริงๆก็พวกเรารู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทาง Banobagi มากๆเลยนะครับที่เชิญพวกเรา PROXIE ได้มา ส่งความสุขให้กับแฟนๆทุกคนซึ่งวันนี้แฟนๆทุกคนก็ให้การตอบรับดีมากคือเหมือนรู้สึกว่าเหมือนบางคนก็มารอพวกเราตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็แบบมากันเยอะมากจนแบบหลังๆก็เริ่มมีถึงชั้น2ชั้น3แล้วขอบคุณทุกคนที่แบบส่งกำลังใจมามากๆครับ
เรียกว่าห้างแตกตลอดเนาะเวลา PROXIE ไปแฟนเพลงแฟนคลับมาตามกันหนาแน่นมากนะครับ
ผมว่าจริงๆแล้วก็อาจจะยังเรียกว่าห้างแตกไม่ได้ก็ได้ครับเพราะว่าวันนี้คือนอกจากพวกเรา PROXIE แล้วก็ยังมีพี่ๆที่เป็นนักแสดงแล้วก็ศิลปินท่านอื่นด้วยจริงๆผมว่าอาจจะเป็นแฟนคลับของแต่ละคนที่เขามารวมกันมากกว่าที่อยากจะแบบมอบความสุขแล้วก็ให้กำลังใจแบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้ฝากหน่อยครับ Banobagi ครับผลิตภัณฑ์ดีๆครับ
จริงๆก็ต้องขอบคุณ Banobagi มากๆเลยนะครับที่ ให้โอกาส PROXIE นะครับได้มาเจอทุกคนนะครับแล้วก็พวกเราแบบดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาโชว์มาเจอพบเจอ USER ทุกคนนะครับแล้วก็สุดท้ายขอบคุณแฟนคลับของพวกเราทุกคนมากครับ
ใช่ขอบคุณมากครับ
อาจจะเจอพวกเราบ่อยหน่อยช่วงนี้แต่ว่าก็แบบไม่เบื่อกันเลยก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ฝากผลงาน
แล้วก็หวังว่า
เดี๋ยวกำลังจะออกซิงเกิลที่3
ครับผม
ครับก็เร็วๆนี้พวกเราจะออกซิงเกิลที่ 3 ครับ ชื่อเพลงว่า
ที่ไม่รัก Unnoticed
นะครับก็จะออกวันที่ 30 เดือนนี้นะครับผมก็ในระหว่างนี้ก็จะมีการแบบเขาน์ดาวน์ต่างๆ แบบให้ทุกคนสนุกๆด้วยการแบบปล่อยรูปของพวกเราแต่ละคนไปเป็น key visual อย่างวันนี้ก็ปล่อยครับผมใช่เรื่อยๆจะมีแบบใกล้ๆก่อนก็จะมีแบบ teaser อะไรเงี้ยให้ทุกคนรอติดตามทาง official ครับผม
ซึ่งวันที่ 30 ที่จะปล่อยก็คือพร้อม MV เลยที่พวกเราตั้งใจกันมากๆครับแล้วก็เพลงนี้พวกเราตื่นเต้นมากๆเนาะว่าแฟนคลับจะชอบกันไหมแล้วก็จะติดหูทุกคนกันไหมครับเป็นเพลงแบบสนุกสนุกเร็วๆอะไรเงี้ยครับ
เอามีหลุดเลยไหมเนี่ย spoil ไหมเนี่ยนี่ spoil ไหมเนี่ย
แสดงว่าต้องมีท่าเต้นเหมือนเดิม
ก็จะมีท่าเต้นแน่นอน
มีท่าเต้นแน่นอนครับผมมีท่าเต้นแน่นอน
เต้นตามกัน spoil ท่าเต้นเหรอครับ
ถ้าเต้นมันแอบหนักครับ ก็ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ดีๆครับผม
ยืดร่างกาย
ยืดหลังยืดร่างกายไว้ดีๆ
หมายถึงว่าถ้าเต้นนี้ใช้หลังเยอะ
ใช่เพราะว่าเราจะสะพานโค้งลงไปเลย
เอานี้การันตีได้
เอานี้ confirm
confirm
คนเชื่อหมดแล้ว
แสดงว่าจากนี้ถึงวันที่ 30 ก็คือจะมีปล่อย teaser ออกมาเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ใครยังไม่ออกต่อไปใครจะเป็นใครคะตอนนี้
จริงๆ
อ๋อจริงๆต่อไปต้องรอติดตามครับผม
โอ้ยคิม
เอาเหรอ
ผมว่าขนาดนี้ไม่ต้องติดตามแล้วเย็นนี้มี2คนครับผมจะเป็น
รู้แล้ว
ครับ
key visual ครับ
คาดหวัง feedback อะไรไหมเพราะเพลงที่ผ่านมาเราโอ้โหแบบกระแสดีมากยอดวิวสูงอะไรเงี้ย
จริงๆผมว่าหลักๆคือเราต้องการให้ทุกคนชอบเพลงของพวกเรามากกว่าเพราะเราต้องการพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆให้ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่สามารถคาดหวังหรือว่าคาดการณ์ได้นะครับว่าพอซิงเกิลนี้ออกมาเนี่ยมันจะแบบ mass ไหมมันจะบูมไหมแต่พวกเราเชื่อว่าพวกเราตั้งใจทำผลงานทุกชิ้นทั้งเราเองทั้งพี่ๆทีมงานทั้งแบบทุกคนที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ซิงเกิลเนี้ครับเชื่อว่า ทุกคนน่าจะชอบขอแค่ทุกคนฟังเพลงเราแล้วก็คอมเมนต์ติชมพวกเราแค่นั้นเราก็ดีใจแล้วครับ
อย่างตอนนี้งานเราแน่นอะไรขนาดไหนทุกวันเลยไหมครับ Proxie มีโชว์
ก็เรียกว่า
อีเวนต์
ตอนนี้ก็เรียกว่าเรื่อยๆดีกว่าครับผม ตอนนี้มีเรื่อยๆ แต่ว่าตารางเดือนหน้าเนี่ยครับพวกเราก็ยังมีว่างอยู่นะครับ
ใช่
ก็เรียนเชิญนะครับผม
จริงๆปีหน้าก็ว่างนะครับ
ปีหน้าก็ว่าง
ได้นะครับยังมีสล็อตเหลือเยอะมากครับผมพวกเราชอบทำงานฮะ
เขาดงเขาดาวแฟนคลับมีไหมจะได้ไปเจอพวกเราที่ไหนอะไรเป็น plan ไปถึงช่วงปีใหม่ตอนนั้นหรือยังครับ
ปีใหม่นี้
ปีใหม่
ปีใหม่มีเวทีที่แบบว่าเออจองตัวแฟนๆไป
จริงๆติดตาม
จริงๆติดตามทาง Official
ตารางทางโซเชียลมีเดียของ Official Proxie ของพวกเราเนาะก็จะมีแบบให้แฟนคลับดูได้เลยว่าแบบจะเจอพวกเราได้ที่ไหนวันไหนบ้าง
ดีกว่า
ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่ปกติทาง Official เขาจะแจ้งงานล่วงหน้าอย่างน้อยแบบ 1-2 อาทิตย์อยู่แล้วครับผมเพื่อให้แฟนๆทุกคนจะได้แบบเตรียมตัวว่าเอ๊ะบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดจะได้คำนวณถูกว่าเราต้องแบบนั่งรถมาวันไหนดีหรือว่าซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเราก็พยายามจะแจ้งงานล่วงหน้าให้ได้มากที่สุดเพราะว่าแฟนๆจะได้มีโอกาสแล้วก็มีจังหวะมาเจอพวกเราได้เยอะที่สุด
จริงๆแล้วอยากจะขอเสริมนิดนึงครับว่าแบบตามที่ตัวเองไหวก็ได้ครับแบบสุขภาพ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวเองไหวอะไรเงี้ยดูแลตัวเองด้วยครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะตามเราก็แบบเหนื่อยอะไรเงี้ยไปหลายๆ
ใช่แล้วช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
หลายคนป่วยครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้ปีใหม่แล้วงั้นให้หกหนุ่มอวยพรแฟนๆหน่อย
ปีใหม่เลยลูก
ว่าแบบว่าปีใหม่ยังไงกันดีเริ่มเลยค่ะ
มา วิกเตอร์อวยพรแล้วน้อง International Fan อะไรก็ได้
ปีใหม่ก็Happy New Year นะครับ แล้วก็ Merry Christmas นะครับ แล้วก็ครับก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ถ้าใครไปไหนเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็
คิดถึงใด
สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่
ได้ครับ
อ๋อ
เอาอะไรดีครับ
So this message is for our international fans.
Yes, sir.
So first, we really thank you guys for supporting us. And well, it is almost Christmas and New Year. So Merry Christmas and Happy New Year, everyone. I hope you guys stay safe and don't forget to treat yourself with some good food and turkey if possible. And I hope one day we get to see each other. Thank you.
โอเคไหมโอเค
ขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อ insert ได้เลยครับได้เลยครับ
ต้องไหนดีครับ
รอได้ครับ
อ๋อถอยหลังได้ครับถอยหลังถอยหลัง